สวัสดีสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่รับฟัง คำชี้แจงจากผมในวันนี้นะครับ วันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบถึงการตัดสินใจในเรื่องของการบินไทยนะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับแต่ทั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมรู้ว่าเราจะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคนได้อย่างไรนะครับ ในส่วนของปัญหาในเรื่องนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่มีหนี้สินต่างๆมากพอสมควรในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีอยู่สามทางเลือกด้วยกันคือหาเงินให้การบินไทย ดำเนินการต่อไปนะครับอันที่สองคือ ปล่อยให้เข้าสู่สถานการณ์ล้มละลายและสามเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของศาล นะครับที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาการฟื้นฟูไม่ได้ประสิทธิภาพมากนัก เพราะมีข้อกฎหมายอยู่หลายประการด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งพรบแรงงานและพรบรัฐวิสาหกิจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จำเป็นที่ต้องหามาตรการที่เหมาะสม และเราได้มีการพิจารณาร่วมกันในคอรนและคอรมอแล้ว พวกเราทุกคนตัดสินใจว่าเราจะเลือกหนทางปฏิบัติที่สามนะครับซึ่งเป็นหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดและจะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการอีกหลายขั้นตอนต่อไป เพื่อจะแก้ปัญหาภายในขององค์กรนะครับและในเรื่องของการ ประกอบการต่อไปนะครับเพื่อให้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างที่พวกเราทุกคนวาดหวังไว้นะครับ ผมอยากให้พวกเราทุกคนได้กลับไปคิดดูว่าเรามีการบินไทยเพื่ออะไร นะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วการบินไทยควรจะเป็นองค์กร ที่จะช่วยสร้างสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับคนไทยและมีความสามารถ ในการแข่งขันมีความเข้มแข็งในตัวเองได้อย่างไรนะครับอันนี้คือ คือพื้นฐานการตัดสินใจของผมและนำสู่การพิจารณาครม.ในวันนี้นะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องกล้าที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูโดยการยื่นขอเข้ากระบวนการต่อศาลนะครับได้มีการหารือกันอย่าง รัดกุมนะครับในรายละเอียดต่างๆทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ประเทศไทย และทั้งโลกกำลังเผชิญวิกฤตนะครับรายได้ของทุกคนกำลังหายไป กับหายนะจากโควิดนะครับเราก็จำเป็นต้องรักษาเงินตราของประเทศไทยเอาไว้ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาข้างหน้าต่อจากนี้ ในการช่วยเหลือทั้งเกษตรกรที่กำลังตกทุกข์ได้ยากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆ ที่กำลังเผชิญกับความวิกฤตทางเศรษฐกิจทางธุรกิจ หรือช่วยเหลือคนที่หาเช้ากินค่ำผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือประชาชนทั่วไปที่ทำงานหนักอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อจะมีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวของตนเองรัฐบาลต้องมองอย่าง อย่าง รัฐอย่างรอบคอบนะครับในทุกมิติดังกล่าวที่ผมว่ามาแล้ว วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในจุดที่เราสามารถควบคุมวิกฤตทางด้านสุขภาพได้ดีในระดับหนึ่งแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะครับแต่ปัญหาโควิดนั้นผมกราบเรียนว่าจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะปัญหาที่หนักยิ่งกว่านั้นที่รัฐบาลกำลังหาหนทางปฏิบัติในการแก้แก้ปัญหาดังกล่าวก็คือปัญหาเรื่องการทำหากินการหารายได้เลี้ยงปากท้องของประชาชน ที่ทุกคนในประเทศไทยล้วนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น และยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะสามารถกลับมาทำมาหากินสร้างรายได้ในเหมือนปกติอย่างเคย นี่คือวิกฤตทางเศรษฐกิจที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคตนะครับเราจำเป็นต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนในการใช้จ่ายงบประมาณอีกเป็นจำนวนมากหลังจากช่วงวิกฤตโควิด ต่อจากนั้นก็เพื่อจะให้ประชาชนอยู่รอดได้สร้างชีวิตสร้างรายได้ทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับและมีการสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้กลับคืนมาและเข้มแข็งในระยะต่อไปนะครับเราต้องต้องมองทุกมิตินะครับ ผมก็เองนั้นนะครับก็รู้สึกว่าการที่ผมตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนั้น โดยไม่ปล่อยให้การบินไทยต้องเข้าสู่สถานะสถานะล้มละลาย ซึ่งมันอาจจะทำให้พนักงานมากกว่า สองหมื่น คนต้องถูกลอยแพ พวกเราทุกคนคงไม่อยากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นนะครับคงไม่อยากเห็นนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนในการดำเนินการดังกล่าวอย่างเต็มที่เพื่อจะให้สามารถดำเนินการต่อไปได้กิจกรรมต่อไปได้นะครับแม้จะไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล ก็จะจึงขออนุญาตให้การบินไทยเข้าไปอยู่ในภายใต้การคุ้มครองของศาล และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้คำสั่งของศาลซึ่งศาลก็จะมีการพิจารณาแต่งตั้งมืออาชีพเข้ามาบริหารจัดการการฟื้นฟูการบินไทยนะครับ ผมเองแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนก็คงคาดหวังเช่นเดียวกันว่าเมื่อมีมืออาชีพเข้ามาช่วยบริหารจัดการแล้วการบินไทยจะสามารถกลับมาเป็นสายการบินแห่งชาติที่คนไทยเคยภาคภูมิใจ และกลับมาเป็นองค์กรที่ช่วยสร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยได้นะครับ โดยวิธีการเช่นนี้เป็นวิธีการเดียวนะครับที่การบินไทยนั้นจะยังคงสามารถประกอบกิจการดำเนินการต่อได้ พนักงานการบินไทยก็จะมีงานทำต่อไปในขณะเดียวกันการปรับโครงสร้างของการบินไทยในหลายๆอย่างนั้นก็ควรจะทำสำเร็จมาตั้งนานแล้วก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยในในการเข้าสู่มาตรการการฟื้นฟูในในขณะนี้นะครับ นั่นคือการตัดสินใจของผม และเป็นทิศทางที่รัฐบาลจะยึดมั่นปฏิบัติกับกรณีของการบินไทย ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้น นั้นก็จะเป็นไปตามที่ศาลกำหนดนะครับ แล้วคาดว่าจะแจ้งให้ทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปนะครับผมก็ให้ทางกระทรวงคมนาคมและหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การบินไทยนั้นเราถือว่าเป็นทูตที่ดีนะครับทางวัฒนธรรมที่ช่วยโปรโมทประเทศไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่าหกสิบปี ผ่านการทุ่มเทการทำงานของคนมากมายนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนักบินวิศวกร ช่าง พนักงานภาคพื้นรวมทั้งพนักงานในส่วนงานอื่นๆของการบินไทยผมว่าว่าผมเองนั้นก็หวังว่าหวังเช่นเดียวกับคนไทยทุกคนนะครับ ว่าการช่วยเหลือให้การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้คำสั่งศาลนั้นจะช่วยให้การบินไทยสามารถกลับมาเป็นสายการบินที่มีความแข็งแกร่งได้อีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนี่คือการตัดสินใจของผมและคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ